สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซต โดยท่านแรกกล่าวว่า ทีมไทยไม่เก่งแล้วตอนนี้ โค้ชก็ไม่เก่ง ผู้เล่นก็ไม่เก่ง นี่ถ้าเป็นผู้เล่นเยาวชนก็คงจะมีดราม่าแน่ๆ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ดูเหมือนว่าผู้เล่นเยาวชนจะไม่สามารถไปเล่นที่อิตาลีได้ เนื่องจากต้องพักฟื้นจากโควิด ทำให้รุ่นพี่ต้องไปเล่นแทน แม้ว่าพละกำลังในการต่อสู้จะลดลงไปมากแล้วก็ตาม มุมมองท่านต่อมาครับ พบกับทีมชาติเกาหลีใต้พรุ่งนี้ ก็คงพอจะรู้แล้วว่า อันที่จริงแล้ว พวกเขาแค่ต้องการไปเพื่อท่องเที่ยว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แม้ว่าจะถูกบล็อกอย่างหนัก แต่พลังตบของออนอุมาก็ยังคงแข็งแกร่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนนี้ดูไทยเล่นแล้วง่วงนอนมาก ฉันอยากจะดูการต่อสู้กับทีมญี่ปุ่นไปจนจบเกม แต่หลังจากที่ดูเซตแรก ฉันก็รู้ผลแน่นอนแล้ว เลยเปลี่ยนไปดูคู่ระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ แล้วก็อัปเดตผลการแข่งขันแบบ live score ผ่านทางช่องโคฮังทีวี รายงานผลได้อย่างทันท่วงทีมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูการต่อสู้ของทีมไทยแล้วก็รู้สึกเศร้า ถ้าหากเล่นแบบนี้ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกปีนี้ก็คงจะแพ้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยเล่นเหมือนกับเวียดนามตอนซีเกมครั้งก่อนเลย ประสิทธิภาพมีแค่ลูกเขย่งไหลหลังของปลื้มจิต ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันเข้ามาดูการแข่งขันของทีมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาริกา ฉันแอบหลับไปแปดรอบ ดูแล้วก็ยังคงน่าเบื่ออยู่เลย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสาม เซตกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า มาริกาตีได้น่าเบื่อมาก ดูหมดแรงไปหมดแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ หวังว่าในสัปดาห์ที่ สี่ ทีมเยาวชนจะกลับมาและเก็บชัยชนะได้บ้างนะ แต่ถ้าทีมไทยแพ้ทั้ง สิบหก นัด บางทีอาจจะตกชั้นจากวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกดิวิชั่นหนึ่งก็ได้นะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันอยากจะบอกว่า ฉันรู้สึกง่วงนอนมาก หลังจากที่ได้ดูสองเซตแรก ฉันรู้สึกเบื่อที่จะดูการเล่นของมาริกาต่อไป มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ได้มาหนึ่งเซต คอมเมนต์ท่านมาครับ สำหรับทีมเกาหลีใต้ ฉันอยากจะดูการเล่นของคิมยอนคยอง แต่เธอก็ไม่ได้ลงสนามคู่กับยังเฮลจิน แต่ยังเฮลจินก็กลับคืนฟอร์มมาได้อย่างรวดเร็ว และตอนนี้ พักจองอาก็แบกทีมเอาไว้มากที่สุด ส่วนทีมไทยผ่านจุดสูงสุดมาแล้ว คงจะไม่สามารถต้านทานเกาหลีใต้ได้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังไทยแพ้จีนศูนย์ต่อสามเซตกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ได้เห็นการเล่นของบรรดารุ่นพี่แล้วก็รู้สึกเศร้าใจ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในช่วงขาลงของอาชีพแล้ว ช่วงอายุนี้ไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้อารากิก็กำลังจะเลิกเล่นด้วยเช่นกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ขอแสดงความนับถือพวกเธอ ที่เสียสละมาเพื่อเล่นแทนรุ่นน้อง รักตลอดไป มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเล่นเพื่อความบันเทิง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า เห็นสปิริตการเล่นของทีมไทยแล้วก็รู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ก็ยังคงยิ้มเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สู้กันไปแต้มต่อแต้ม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รักในสปิริตในการแข่งขันของสาวไทย มุมมองท่านต่อมาตั้งคำถามว่า แอดมิน ขอถามหน่อย ประเทศไทยมีแค่ทีมนี้ทีมเดียวที่ใช้ในการแข่งขันหรอ จากนั้นแอดมินก็เข้ามาตอบกลับว่า ในสัปดาห์ที่สาม สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้หกคน ส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ขึ้นอยู่กับแต่ละทีม คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังหานยู่จะได้เป็นผู้เล่นในตำแหน่ง middle block คนต่อไปในโอลิมปิก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อายุไม่เคยปราณีใคร ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าจะไม่ส่งผู้เล่นเยาวชนเข้าไปเสริมทีมในสัปดาห์ที่สาม โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นแอดมินเพจกล่าวว่า ทีมไทยยืนยันแล้วว่า จะไม่ส่งผู้เล่นเยาวชนไปเสริมทีมในสัปดาห์ที่สามของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก เมื่อไม่นานมานี้ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ยืนยันแล้วว่า จะไม่ส่งผู้เล่นเยาวชนไปเข้าร่วมในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกด้วยเหตุผลสองประการดังนี้ โดยเหตุผลแรกกล่าวว่า เพราะว่าผู้เล่นจำเป็นต้องใช้เวลากักกันตัว และตรวจเช็คสุขภาพ หลังจากออกจากโรงพยาบาลเมื่อสามวันก่อน ในขณะเดียวกันก็จะไม่เดินทางไปที่ประเทศอิตาลี เพื่อความปลอดภัยของประเทศอื่นๆ เหตุผลที่สองก็คือ ได้รับอนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนักกีฬาไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนเท่านั้น นักกีฬาทีมเยาวชนไม่มีเวลาเพียงพอที่จะรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และสามารถกลับไปแข่งขันได้ภายในวันที่ เก้า มิถุนายน ดังนั้นทีมชาติไทยจึงมีความเสี่ยงสูงที่จะหลุดจากอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก เมื่ออนาคตอันใกล้นี้ พวกเขาจะต้องพบกับประเทศที่มีอันดับต่ำกว่าและยากที่จะเอาชนะได้ ซึ่งคาดว่าจะทำให้คะแนนหายไปเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวสั้นๆว่า น่าเศร้าจัง มุมมองท่านต่อมาครับ ผู้คนต่างออกไปเที่ยวกัน และไม่สนใจเกี่ยวกับผลที่จะตามมา บ้ามากแฟนชาวไทย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากทีมชาติไทยตกชั้น ส่วนหนึ่งก็น่าจะมีผลมาจาก การที่ประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ขณะที่ทีมยุโรประดับ B Class ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้แต่ระดับ C Class อย่างสวีเดน ก็ไม่แน่ว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดังนั้นพวกเขาก็จะไม่สามารถแข่งขันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง ได้ น่าเศร้าสำหรับทีมไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกเขามองการไกล แอบซ่อนไพ่เอาไว้ เพื่อที่จะคว้าแชมป์รายการ วี ที วี ครับ และเหรียญทอง สี่ เกม คอมเมนต์ท่านมาครับ สำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เหมือนกับทีมญี่ปุ่นเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน แต่ถ้าหากมองถึงความแข็งแกร่งของผู้เล่นเยาวชน หก คน ก็ยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับรุ่นพี่ ส่วนทีมอื่นๆนั้นแข็งแกร่งขึ้น ฉันคิดว่าถ้าส่งผู้เล่นเยาวชนไปแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็คงจะแพ้ให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในเอเชียทั้งสามทีมอยู่ดี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าเศร้าไปเลย ทีมเกาหลีใต้เพื่อนบ้านของพวกเรา ก็เคยหลุดจากทีมท็อปของโลกไปเหมือนกัน มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมจากยุโรปแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของอเมริกาก็แข็งแกร่งอยู่แค่ทีมเดียว ในขณะที่เอเชียไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็มีอยู่แค่สี่ทีม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมไทยก็พอๆกับทีมในยุโรปนะ แต่ทีมจากยุโรปจะแข็งแกร่งตั้งแต่ระดับบนไปจนถึงระดับล่าง ทีมระดับท็อปไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ส่วนในเอเชีย ในอดีตก็เคยมีคาซัคสถานด้วยนะ แต่ก็ไม่เห็นกลับมานานมากแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ส่วนหนึ่งเกิดมาจากความโชคร้าย อีกส่วนหนึ่งเกิดมาจากความแข็งแกร่งของผู้เล่นในปัจจุบัน ทีมยุโรปที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติที่ทีมชาติไทยจะตกต่ำลง ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับออนอุมาสิทธิรักษ์กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า คุณสามารถแพ้ในการแข่งขันได้ แต่ต้องเฉิดฉายเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้อง มุมมองท่านต่อมาครับ มันคือมนต์ดำเพื่อทำให้ทีมชาติไทยตบแรงอย่างกับควายหรือเปล่า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สาวๆเหล่านี้แก่แล้ว สู้ไม่ไหว แต่ก็ยังคงสุขภาพดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เธอคือราชินีลิปสติกของเมืองไทย ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เธอต้องทาลิปสติกบนริมฝีปากของเธอก่อน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่ว่าจะชนะหรือไม่ ต้องสวยเอาไว้ก่อน จะได้รับการให้อภัย คอมเมนต์ท่านมาครับ ออนอุมาผ่านจุดพีคมาแล้ว ตอนที่ทีมชาติไทยได้แชมป์เอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผลการแข่งขันของทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกไม่สำคัญอะไร ตราบใดที่คุณออกอากาศอยู่ คุณก็จะต้องสวยอยู่ตลอดเวลา นี่คือโมเมนต์ของออนุมากำลังทาลิปสติกก่อนเข้าแข่งขัน เธอคู่ควรกับรางวัลมิสวอลเลย์บอลจริงๆ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับคาริน่าคราวเซอร์กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า คาริน่า เธอคือนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่มีหน้าตาน่ารัก ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าฉันจำไม่ผิด ดูเหมือนว่าเธอจะเคยเข้าร่วมรายการ วี ที วี คัพปี สองพันห้า และปี สองพันหก ด้วยนะ แต่ในช่วงนั้น ฉันไม่ได้ดูการแข่งขันระดับนานาชาติเลย ฉันคิดว่าเธอก็น่าจะติดทีมชาตินะ ความสวยของเธอไม่ค่อยจะแตกต่างจากตอนที่เธออายุน้อยเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เธอน่ารักจัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ก่อนหน้านี้คาริน่าและวาสนา คือคู่หูชั้นนำของทีมเยาวชนไทย พวกเธอเกิดในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และต้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และอยู่ในรุ่นเดียวกับสนธยาแก้วบัณฑิต ที่ทำให้เวียดนามถึงกับเหงื่อตกในรายการ วี ที วี คัพ สองพันเก้าถึงสองพันสิบ และหลังจากปี สองพันสิบเอ็ด เธอก็หายหน้าหายตาไปพักหนึ่ง แต่การเล่นของเธอก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไรมากนัก ตอนที่เธอยังเด็กก็เล่นดีอยู่นะ แต่พอถึงยุคของปลื้มจิตและอัมพรซึ่งเล่นเก่งมาก และตัวสำรองที่ถูกเลือกคืออุทัยวัน ซึ่งสูง หนึ่งจุดแปดเก้า เมตร ก็เลยทำให้คาริน่าไม่มีโอกาสอีกเลย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในสัปดาห์ที่หนึ่งของรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นผู้โพสต์กล่าวว่า การเดินทางของทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ผู้เล่นตัวหลักและทีมสตาฟโค้ชของไทยกำลังอยู่ในช่วงกักกันตัว และบางคนมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน สอง ผู้เล่นหกเซียนและผู้เล่นที่เหลือ ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติตั้งแต่ต้น พวกเขาได้รับการขอร้องให้มาช่วยทีมจากการถอนตัวในช่วงนาทีสุดท้าย สาม ทีมชุดนี้ได้ฝึกซ้อมร่วมกันเพียงแค่ สาม วันก่อนการแข่งขันนัดแรก สี่ ผู้เล่นบางคนเลิกเล่นไปแล้วในฐานะผู้เล่นทีมชาติ ห้า ในทุกๆนัด ทีมนี้จะสู้ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของพวกเขาไปจนถึงคะแนนสุดท้าย จากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า สู้ๆนะเหล่าบรรดาคุณป้าทีมชาติไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันได้ชมเกมการแข่งขัน โดยที่ฉันเชียร์ทีมญี่ปุ่น ขอยกย่องปลื้มจิตและออนุมา ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานเมื่อคืนที่ผ่านมา นุสราคุยเล่นกันอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่รวมกลุ่มกัน ทุกคนยิ้มและหัวเราะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าอัมพรจะได้ลงสนามนะ มุมมองท่านต่อมาครับ สู้ๆนะทีมไทย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า นี่มันคือเรื่องจริงมาก ฉันหวังว่าจะได้เห็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมเหล่าบรรดาคุณป้าสำหรับความกล้าหาญของพวกเธอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวพวกเธอนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า เมื่อคืนฉันดูทีมไทยแล้วรู้สึกเศร้าจัง สู้ๆนะไทยแลนด์ คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นทีมชาติไทย ถึงมีแต่รุ่นคุณป้าล้วนๆเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเธอแค่สนุกไปกับเกมการแข่งขัน เพราะพวกเธอรู้ว่าแพ้ในเรื่องของการฝึกซ้อม มุมมองท่านต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเธอในตอนนี้ ไม่ใช่การไล่ล่าชัยชนะ แต่มันคือการโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด ถ้าหากพิจารณาโดยภาพรวมแล้ว พวกเธอก็สู้ได้ดีเลยทีเดียว อย่างออนุมา ก็ทาลิปสติกก่อนลงสนาม พวกเธอลงเล่นด้วยความสุข คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันชอบปลื้มจิต คนที่ทั้งตบและทั้งขุด อย่างที่ผู้บรรยายกล่าวว่า เป็นลูกเซฟที่ยอดเยี่ยมของปลื้มจิต เธออายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ขุดบอลอย่างกับคนอายุ สิบแปด ปีแน่ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับทีมโปรดท็อป ห้า ในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นผู้โพสต์กล่าวว่า ทีมโปรดท็อป ห้า ของฉันในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกคือ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง บราซิล สาม ไทย สี่ อเมริกา และ ห้า อิตาลี ฉันอยากให้พวกเขาเอาชนะตุรกี จีน และรัสเซีย ในวงเล็บ ต้องขอโทษแฟนๆของ สาม ทีมนี้ด้วยนะ แล้วใครคือทีมท็อป ห้า ของพวกคุณ จากนั้นก็มีชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านได้กล่าวว่า สำหรับฉันได้แก่ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง ไทย สาม จีน สี่ อเมริกา และ ห้า บราซิล มุมมองท่านต่อมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง จีน สาม เกาหลีใต้ สี่ อเมริกา และ ห้า ไทย เซอร์เบียและเนเธอร์แลนด์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อก็เพราะว่าไม่มีบอสโควิชและสโลเจส คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อเมริกา สาม อิตาลี สี่ บราซิล และ ห้า ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง ไทย สาม จีน สี่ รัสเซีย และ ห้า บราซิล มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง จีน สอง อเมริกา สาม บราซิล สี่ รัสเซีย และ ห้า ญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านมาครับ หนึ่ง เกาหลีใต้ สอง จีน สาม ญี่ปุ่น สี่ อเมริกา และ ห้า บราซิล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง ไทย สอง เกาหลีใต้ สาม ญี่ปุ่น สี่ จีน และ ห้า ฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาครับ หนึ่ง ไทย สอง บราซิล สาม อเมริกา สี่ ญี่ปุ่น และ ห้า เกาหลีใต้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง จีน สาม อเมริกา สี่ บราซิล และ ห้า รัสเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง จีน สาม อิตาลี ทั้งหมดมีแค่นี้แหละ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง เยอรมนี สาม อเมริกา สี่ รัสเซีย และ ห้า บราซิล คอมเมนต์ท่านมาครับ หนึ่ง อเมริกา สอง ญี่ปุ่น สาม ไทย สี่ รัสเซีย และ ห้า บราซิล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง อเมริกา สอง ญี่ปุ่น สาม ไทย สี่ บราซิล และ ห้า เกาหลีใต้ มุมมองท่านต่อมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อเมริกา สาม ไทย สี่ อิตาลี และ ห้า บราซิล คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สำหรับฉันคือ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อเมริกา สาม จีน สี่ บราซิล และ ห้า เกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง อเมริกา สาม ไทย สี่ เกาหลีใต้ ห้า อิตาลี มุมมองของชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง เซอร์เบีย สาม เบลเยียม สี่ อเมริกา และ ห้า บราซิล คอมเมนต์ท่านมาครับ หนึ่ง ญี่ปุ่น สอง เซอร์เบีย สาม ไทย สี่ อเมริกา และ ห้า บราซิล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หนึ่ง เกาหลีใต้ สอง ไทย สาม จีน สี่ อเมริกา และมุมมองของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ หนึ่ง ไทย สอง เกาหลีใต้ สาม ญี่ปุ่น สี่ อเมริกา และ ห้า บราซิล นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ